สวัสดีครับกิติไทยไทม์ครับวันนี้แนะนำกระท่อมไม้ไผ่แต่เป็นเป็นศาลาสำหรับไปเปิดร้านส้มตำหรือไปวางหัวไร่ปลายนานั่งคุยกับเพื่อนฝูงยามเช้ายามเย็นเอาไปประกบบ้านหลังใหญ่นะฮะอันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรต้อง
เอ่อเป็นศาลาเอนกประสงค์นะครับ
ศาลาเอนกประสงค์
สามระดับ
ใหญ่มากๆสามระดับท่านผู้ชมหน้ากว้าง
หน้ากว้างสี่
สี่เมตร
สี่เมตรลึกสี่เมตรเหมือนกัน
ลึก สี่คูณสี่ สี่ สาม
สี่สี่สิบหก
สิบสองสี่ สี่ สิบหกตารางเมตรท่านผู้ชมใหญ่มากๆอ่ะบอกก่อนอ่ะกิติพูดก็ได้เสานี่เป็นไฟตรงนะฮะอายุ
เมตรครับ ตรงครับผม อายุ
หลายปีแหละ
โอ้หกเจ็ดปี
โอ้โหเจ็ดปีท่านผู้ชมนะฮะเส้นผ่าศูนย์กลางเจ็ดนิ้ว
เจ็ดนิ้ว
นะฮะ แต่ว่าด้านข้างนี่ไม่ถึงแน่นอน
ไม่ถึงครับจะเป็นลูกของเขาตัวนี้เป็นลูก
อ่าอันนี้ อันนี้เป็นลูกนะ
ครับ
อ่านี่ก็เรียกว่าระเบียงท่านผู้ชมนะฮะ รอด อ่าแล้วก็คือล่างคือบนเนี่ยพวกนี้ก็เรียกว่าใช้ไฟเลี้ยง
ไผ่เลี้ยง
แต่ว่าพนักพิงนะตรงนี้ก็เรียกว่าสางมน
ครับ
นะครับการมอดการปลวกให้ลูกค้าไหมเนี่ย
กันทุกหลังอยู่แล้ว
การทุกหลังให้ท่านผู้ชมแล้วที่ลงเงาเนี่ยคืออะไรทำไมเงาสวยสดสวย
ของร้านนะครับ เป็นวานิช วานิชเงาครับ
วานิชเงาอยู่ได้นานไหมวานิชเนี่ย
หลายปี
หลายปี
หลายปีเลยครับ
อ่ามันจะเงาคมอย่างนี้นะ
ครับ
อ่ะกว้างสี่ลึกสี่น้องโต้งแนะนำเลยมานั่งกว่างซ้ายกว่างขวา
ตัวนี้ก็จะเป็นที่นั่งแบบยาวเลยมีพนักพิงให้เป็นลูกตรงๆแบบนี้
อ่าอ่ะขึ้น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 ไป
นะ
นะสามระดับ
เดิน นะครับส่วนส่วนนี้ก็จะอยู่ที่ความกว้างเมตรหกสิบ
หนึ่ง อ่านี่เมตรหกสิบนะ
อ่าลึกความลึกก็สามเมตรแปดสิบที่นั่งแบบนี้
โอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมใครอยากได้แบบนี้ร้านน้องโต้งนะฮะบอกก่อนว่าฝีมือดีราคาถูก
ครับ
นะฮะนี่ลักษณะแล้วอะไรต่อระดับที่สอง
ตัวนี้ขึ้นมา ระดับสองจะเป็นที่นั่งตัว L ตัวนี้ตัวนี้เขาจะมีตัวกลางให้ด้วยนะ
รูป อ่ะเหรอมีแถมโต๊ะด้วยใช่ไหม
ครับ มีแถมโต๊ะกลางให้หนึ่งตัวครับ
อ่าเดี๋ยวแถมโต๊ะให้โต๊ะกระท่อมไม้ไผ่
สำหรับนั่งตรงนี้ สามารถนั่งเป็นตัว U ได้นะครับ
อ่า
ส่วนบนก็จะเป็น
โอ้โหเนี่ยฮะตั้งโต๊ะ
นี่สามารถนอนได้เลยนะ นอนได้เลยกางมุ้งได้แขวนเปลอะไรได้
อ่าตรงนั้นนอนเล่น อ่ะ อ่าแขวนเปลได้
กว้างๆแบบนี้
เฮ้ยนั่งเปิดร้านส้มตำนี่ดีมากเลยนะ
สำหรับหลังนี้ก็มันจะใช้ได้หลายหลายส่วนครับ
อืม อืม
หลายแบบ
สามระดับว่าเถอะ
สามระดับตัวนี้
โอ้โหนี่สามารถรองรับได้นะเปิดร้านส้มตำนะตรงนู้นกลุ่มหนึ่ง
ครับ
นั่ง ตั้งโต๊ะกอไก่
อ่า
อ่าเดี๋ยวแล้วก็นั่งกลุ่มเป็นรูปตัว แอล ได้
ครับ
อ่าตรงนี้ก็ตั้งโต๊ะสูงตรงนี้ก็หลายคนนะเอาโต๊ะมาวางก็นั่งฝั่งหน้าแล้วก็ด้านข้าง
ได้
นะระเบียงตรงนี้เท่าไหร่
หนึ่งจุดหกคูณสองจุดสามเมตร
สองเมตร
สองเมตรสามสิบนะฮะเดี๋ยวอ่าด้านนี้
สองเมตรสามสิบคูณหนึ่งจุดหกก็คือหนึ่งเมตรหกสิบ
ครับ
ระดับสาม
ระดับสามหน้ากว้างอยู่ที่ สองจุดสาม ลึกไป สองจุดสอง
อ่ากว้างสองเมตรสามสิบลึกไปสอง สองเมตรยี่สิบ
ครับ
นี่บรรยากาศนะท่านผู้ชมดูนะฮะนี่ นะหลังนี้สี่คูณสี่ราคาเท่าไหร่น้องต้อง
สองหมื่นบาทครับ
ต่อรองได้ไหม
ต่อรองได้ครับอยู่อยู่ใกล้ต่อรองได้
โอ้โหนี่ถูกมากเลยนะสองหมื่นนี่ถูกจัง
ถูกมาก
ถูกเนาะ
ก็ลองคิดดูว่าสี่คูณสี่พื้นที่ขนาดนี้แล้วก็งานแบบนี้
อืม
ลูกค้าคิดว่าสนนราคาเนี้ยคุ้มค่าหรือเปล่า
อืมยังไปส่งอีกสองร้อยโล
ส่งส่งฟรีสองร้อยกิโลนะ
อ่าส่งฟรีอีก
ไม่ไม่ต้องเสียค่าส่งขนส่งติดตั้งให้พร้อมใช่ครับ
ค่าน้ำมันอีกไปกลับสี่ร้อยโลนะถ้าเกิดว่าลูกค้าอยู่สองร้อยจริงๆนะ
ใช่ครับ อ่าใช่ครับ
นะแต่เกินอ่ะเกินคิดยังไง
เกินสิบสองบาทต่อกิโลเมตร
สิบสองบาทต่อกิโลเมตรท่านผู้ชมถูกมากๆถ้าเกินสองร้อยนะ
เท่านั้น ครับ ถ้าเกินสองร้อย
อ่าโอเคครับนี่คือเขาเรียกว่าศาลาหรืออะไรดี
เรียกศาลาอเนกประสงค์ก็ได้ครับ
ศาลาอเนกประสงค์ร้านน้องโต้งขนาดสี่คูณสี่ท่านผู้ชม หลังนี้สวยมากๆหลังคามุงด้วยจากแล้วก็มีการเอา
จาก ครับ
ไม้ไผ่มาทำเป็นตะแกรง
แกงทับจาก
ทับจากไม่ให้ลมตีลมกระพือท่านผู้ชมมาลมมาแรงๆไม่กระพือแน่นอน
ใช่ ไม่กับพื้นแน่นอน
อ่าแต่ถ้าพายุฮอริเคนนั้นไม่พูดถึง <laughs> โอเคครับนี่คือร้านไผ่สีทองน้องโต้งแนะนำสถานที่หน่อยว่ามายังไงไปยังไง
อ่าว่ากันไป ตรงนี้นะครับเขาเรียกบ้านเขานันทาอยู่ตำบลโพงามอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
อืม อืม
ครับ ถ้ามาไม่ถูกเบอร์โทรนะฮะศูนย์หกหนึ่งสามแปดเจ็ดหกห้าสี่หนึ่ง
เบอร์โทรนี่ก็กำกวมอยู่เอา
ศูนย์หก อ่า
add ไลน์ดีกว่า
add ไลน์ใช่ไหมฮะ add ไลน์ก็เบอร์นี้เลย add ได้เลย
เบอร์นี้เลยที่ติดแปะไว้หน้าคลิป
อ่าโทร โทรไลน์เบอร์ที่โชว์นะฮะเดี๋ยวจะให้ศูนย์หกหนึ่งสามแปดเจ็ดหกห้าสี่หนึ่งและก็ศูนย์หกหนึ่งสามแปดเจ็ดแปดสี่สี่หนึ่ง
อ่า อ่าเดี๋ยวปักพิกัดไว้ด้วย
ครับ
อ่าเดี๋ยวดูในพิกัดนะท่านผู้ชมมาตามพิกัดเลยร้านน้องโต้งอย่าผิดร้านนะบอกให้ร้านนี้คือใหญ่มากนะฮะดูทีมานขึ้นไอ้ดูอีกทีนึงดูโอ้โหวางเต็มหมดเลยท่านผู้ชมดูนี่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 เดี๋ยวเราถ่ายคลิปเป็นคลิปคลิปแล้วกันคือเยอะมากนะฮะมีหลากหลายมีรูปแบบเยอะเลยศาลาก็มีศาลาหลังเล็กกว่านี้ก็มี
มี
อืม
หลักพันก็มี
เล็ก หลักพันก็มีอ่าเริ่มต้นจากกี่เท่าไหร่หลักพันห้าพัน
ต่ำกว่านั้นก็ได้
อ่าตามกว่านั้นก็ได้
ตามงบก็ได้ครับอยู่ที่
ตามไซส์ตามขนาด
อ่าทำให้ได้หมดครับ
อ่าอ่าหลังนี้ต้องยอมก่อนเพราะว่า
อ่า
สิบหกตารางเมตร
อ่าหลังใหญ่ครับ
สิบหกเนี่ยตก
จัดจัดไม้ให้เต็มเต็มเลยฮะไม่มีกั๊ก
ตกตกตารางเมตรละพันกว่าบาท
ครับ
โอเคน้องโต้งเดี๋ยวเราไปดูหลังอื่นต่อหลังนี้ขอบคุณน้องโต้งมากสำหรับข้อมูลครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับครับ ครับ